โย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบอลนักแข่งนะ นี่ผมจะมาสร้างศิลปะนะครับ เป็นศิลปะแบบระดับขั้นสูงก็หมาย เป็นศิลปะที่มันไม่มีแบบความสวย ไม่มีแบบขี้เหร่ มีความแบบเท่าเทียมกัน ไม่รู้ว่าอะไรผมจะสื่ออะไรไม่รู้แหละ ผมจะว่าไปเรื่อยๆ แล้วผมจะมาพูดมาเกี่ยวประเด็นอะไรมาเยอะเลย โอเค มาพูดเถอะ ตอนนี้พี่คิดว่าถ้าพี่จะ เอาจริงพี่ขอพูดเว้ย ประเด็นที่จำเป็นพี่มาเลย อุ้ย อัน ก็คือประเด็นเคียวอย่างเอเว้ย คือพี่ไม่ได้เขียนอะไรมากนะ แต่พี่เห็นว่าเคียวอย่างเอไปทำไปก็ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครมาพูดถามอะไรเลย พี่คิดว่าน่าเข้าใจได้คือ คนติดตามพี่มันน้อยเกินไป ใช่ ใช่ คนติดตามพี่น้อยมากเลย คนติดตามพี่โคตรน้อยเลย 400 คนก็น้อยนะ พี่คิดว่าพี่จะทำ Q&A มัน 1,000 นะ หนึ่งคน ถึง 1,000 คน ถึง 1,000 คนติดตามเว้ยทุกคน โอ้ย ใช่ พี่ว่าทำจริงมันจะได้แบบคนเราจะชอบขึ้น แล้วที่ผมมาทำคลิปเนี่ย เพราะว่าผมมองว่าการทำคลิปเนี่ยมันได้ตังค์เยอะนะ แล้วก็ ใช่ ตังค์เยอะ มันก็เสียเวลาจริง มันก็ทำตังค์เยอะได้ มันใช้เวลานานมาก ไอ้ที่คนชอบมันยากจริงนะ ไอ้ว่าหาที่คนชอบได้คือได้ละ คือพี่แบบพี่ไม่เนียวอะ มันคือเกม มันรีวิวเกมบ้าง รีวิวละครบ้าง เล่นเกมผีบ้าง ใช่ สิ่งที่ผมจะวาดรูปคือไปวาดรูป อารมณ์ของพี่คืออารมณ์ว่าจะทำว่าอะไรดี คือพี่ถามอารมณ์เว้ย พี่ไม่ถามผู้คนให้ว่าอะไร ใช่ แล้วพี่คิดว่า อะไรวะ พี่คิดว่าจะ ประเด็นก็คือ ประเด็นเกี่ยวกับว่ามีคนมาด่าว่าพี่พูดไม่ชัด อันนี้พี่ก็จริง ก็พี่พูดไม่ชัดจริง พี่ก็ไม่ จริง ไม่ด่า มันเรียกว่าคำพูด บางคำพูดเขาก็ บางคำพูดก็ บางครั้งก็ดูถูกนะ หรือพี่คิดว่ามันไม่ใช่ดูถูก เรียกว่า น่าจะรอพี่มั้ง พี่ก็ไม่ได้แคร์ ไม่สนใจอะไร ก็เหลือเขามั้ง เหมือนเขาเบื่อแล้วแหละ เขาจะแค่เบื่อเฉย ใช่ เขาแค่เบื่อ ของพี่อะ พี่แค่ จริง วันที่ เมื่อวานพี่ขี้เกียจทำคลิป คือพี่กำลังไปฟาร์มอยู่นะ พี่เลยเล่น Blox Fruits เลย แล้วพี่ก็สร้างหามาเพื่อจะมาทำสิ่งหนึ่งก็คือ พี่หาที่เหลือพี่มาทำช่วยทำเผ่าหน่อยก็ได้ เพราะวันนี้ แต่ว่าถ้าจะทำเผ่าได้มันก็ใช้สามคนใช่ไหม เฮ้ยก็แย่หน่อยอะเพราะว่าพี่มีแค่หะสองหะเว้ย หะละ แล้วหะใหม่หะใหม่พี่อันนี้อยู่โลกสามไปแล้ว ใช่ไอพี่จะไม่ขอใครนะพี่จะไม่ขอเพื่อนคนหนึ่งเลย เอาคือจะขอเพื่อนไปขอแบบเป็นทำเผ่าด้วยไม่เอาดีกว่า เออถ้าไงก็คือมันยังไงก็มีคนเหลี่ยมแล้วพี่ต้องการแล้ว เย้โค้งเสร็จแล้วครับ ศิลปะแห่งการสดใสแห่งความไม่แห่งความยิ้มแย้ม มีจุกมือนะครับเดี๋ยวสร้างก็เป็นหนึ่งสั้น ถ้าเขาตัวเห็นจุกมือกูก็คิดดีว่าให้หมดอะคิดว่าคืออะไรครับก็พูดนะ ไม่อธิบายแล้วมันคืออะไร โอเค พี่ชอบวาดรูปเป็นแนวเหมือนปีศาจมันพี่เป็นคนที่ชอบวาดรูปไงไหมพี่ชอบวาดรูปเป็นแนวอะ แนวแห่ง แนวแบบ เป็นปีศาจนะน่ากลัวน่ากลัวนะพี่เป็นคนที่แนววาดรูปแบบไม่เก่งอะไรเลยพี่ชอบวาดรูปแบบน่ากลัวหน่อย ใช่พี่รู้ไม่เก่งไอพี่ก็ตั้งใจวาดให้ได้ให้ดีขึ้น โอ้ย ยากว่ะ เอ้ย เสร็จแล้วครับอุ้ยมันไม่สวยอ่ะ ได้แล้ว มันเป็น <coughs> ขอพูดด้วยว่าเป็นแนวแบบที่มันแนวแบบความสดใสมีความยิ้มแย้มมีความเศร้ามีความแต่ก็มีความมืดมนมีความ ลึกลับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับที่ผมแค่มา พูดจากันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่พี่ พูดไม่ใช่พูดนานเว้ย โอเค คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์และอีกอาด้วยนะครับ ช่วยอาคน 1,000 คนด้วยนะครับเพราะว่าผมจะทำ Q&A นะครับแล้วหนึ่งพูดท้ายก็คืออย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณจะคอมเมนต์ว่า ก็คือให้มา คำถามหน่อยคอมเมนต์คำถามเฉย เอออันนี้พี่อ่ะจะทำ Q&A เว้ยก็คือไงพี่แค่อยากรู้ว่าคนที่มาถามพี่มันคิดอะไรกับพี่มั่ง พี่แค่รู้จริงเฉย คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย